อ้าวสุดท้าย สุดท้ายนิดหนึ่ง ขอย้ำขอบอกทุกครั้งมาก็มีสุดท้ายแหละมาทุกครั้ง ก็มีเริ่มต้น ก็มีท่ามกลางปฏิบัติไป ก็มีสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้น นั้นคือ ชีวิตที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นั่นคือชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่เราไม่ได้เรียนรู้เราไม่ได้รู้จักคำคำนี้มันก็เลย เหมือนกับว่าสิ่งไหนที่ชอบใจถูกใจเราอยากให้มันตั้งอยู่กับเรา สิ่งไหนที่ไม่ชอบใจก็ไม่อยากให้ เกิดไม่ให้มีไม่ให้พบไม่เห็นไม่ให้เกิดกับเรา มันก็เลยเป็น เป็นสักกะยื้อเป็นสักกะเยอไปสักกะเยอมา ขึ้นขึ้นลงลงชักชักมัน มันมันเป็นลักษณะอย่างนั้นไม่ไม่ปลอดโปร่ง ถ้าเข้าใจว่าโอ้มันก็เป็นอย่างนี้จิตใจก็ปลอดโปร่งเป็นเช่นนั้นเองอย่างที่ หลวงปู่พุทธทาสท่านจะพูดเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเออเป็นเช่นนั้นเอง ร่างกายสังขารก็เป็นเช่นนั้นเอง ทั้งความเกิดขึ้นทั้งความตั้งอยู่ทั้งความดับไป เกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นเช่นนั้นเองท่านว่าแต่เราไม่ไม่ไม่เข้าใจคำว่า เช่นนั้นเอง อย่างนี้เป็นต้น จึงมีคำคำหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านพูดเอาไว้ โลกทั้งหลายเนี่ย พ่องอยู่เป็นนิจ โลกทั้งหลายพ่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหา ทั้งคนและสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ ไม่ไม่ไม่รู้จักอิ่ม ชาวนาก็จะง่วนอยู่กับนา ก็จะทำนาทำนา เอามาทำอะไรก็เอามาทำอันนี้ มาอยู่มากินมานอนกันไปชาวไร่ก็จะง่วนอยู่กับไร่ชาวสวนก็จะง่วนอยู่กับสวน กสิกรกสิกรรมก็จะง่วนกันอยู่งั้น คนที่ทำบัญชีก็นั่งจอจออยู่นั่นน่ะ อยู่งั้น ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น อ่า ก็ดูคุณพ่อยัง ใหญ่อยู่ก็ยังต่ำอยู่ยังต่ำยังไม่หยุดนะนี่ เออยังไม่หยุด ถ้าไปถามอีกคนหนึ่งเขาไม่มีอะไรหยกอยู่กับท็อปนั่นแหละแต่ก็ไม่หยุดเหมือนกัน อ่าถักสารนิดๆหน่อยๆถักหมวกถักเท้าทั้ง น้อยๆก็ยังทำอยู่ไอ้สาวหลอกสาวก็ยังทำอยู่อย่างนี้เป็นต้นนี้คือโลก พ่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่ม มันก็เลยเหมือนกับว่าโอ้เป็นธาตุของความอยากคือความรู้สึกเนี่ย อันนี้ก็ยังต้อง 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 อย่างนี้ เอาอันนี้มาใส่ จับอันนี้มาใส่ เอาอันนี้ออก จับอันนี้มาใส่ อยู่อย่างนี้เป็นต้น นี้คือโลก นี่นี้คือโลกเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ทำยังไงเนาะเราจะเข้าใจโลก เอาเริ่มต้นเอาเข้าใจตัวเอง ตัวเองคือธาตุขันธ์ กายกับใจ เอาเข้าไปในใจ เข้าไปในใจนู่น ทำยังไงเนาะ จึงจะหยุดนิ่งได้ จึงจะใสสะอาดได้ หลายต่อหลายคนนะ เวลาเรานึกเราคิด ถ้าเป็นลูกน้อง ถ้าเป็นลูกน้อง คนท้ามันธรรมดาลูกน้องจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ ก็จะยกมือขึ้นท่วมหัว สาธุขอให้ได้งานดี ขอให้ได้เจ้านายดี ขอให้ได้ไปเจอเพื่อนดี พี่ดีน้องดี ขอให้ไปเจอคนซื่อสัตย์สุจริตโอบอ้อมอารีอะไรต่างๆนานานี้คือความปรารถนานี้คือความคิดของเรา ทีนี้สำหรับเจ้านายทั้งหลายทั้งปวงคนใหญ่คนโตก็แล้วแต่ เออ ในความรู้สึกว่าถ้าเจอลูกน้องคนรับใช้อะไรก็เออสาธุ ขอให้เขาเหล่านั้นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนดีมีน้ำจิตน้ำใจตั้งใจทำการนำงาน อย่างนี้เป็นต้น แต่ทีนี้ใครบ้างที่จะคิดว่าโอ้ คุณความดีคือความซื่อสัตย์สุจริตก็ดี จิตใจดี โอบอ้อมอารีก็ดี เมตตากรุณาอะไรก็แล้วแต่จิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง โอ้ อันนี้มันดีจริงๆ คุณธรรมอันนี้ดี ทำไม ทำ ทำไมพวกเราจึงว่า เราก็ต้องทำให้ดีละ เพราะว่าอันนี้มันดีแล้ว อันนี้ดีที่สุด เราจะต้องทำให้ดี ไม่ต้องอยากให้คนโน้น ไม่ต้องอยากให้คนนี้ ก็คนนี้คือเรานี้แหละ เพราะว่าอันนี้มันดี ว่าอย่างนั้น ก็เลยตั้งใจให้ ให้ตัวเอง ให้ตัวเราฝึกหัดให้ตัวเราเป็นคนใจดี มีเมตตา มีน้ำใจ มีความกรุณามุทิตาอุเบกขาอะไรก็แล้วแต่ ซื่อสัตย์สุจริตมุมานะ ใจใสใจสะอาดก็ฝึกเรา ถ้าฝึกเราแล้ว ท่านบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นพลัง มันจะเป็นพลัง ดีจะขับเคลื่อน ดีจะขับเคลื่อนไปหาที่ดีๆ ที่ไม่ดีมันก็จะขับเคลื่อน ขับเคลื่อนไปหาที่ไม่ดี มันจะเป็นสายโยง มันจะเป็นสายโยง เป็นพลังดึงดูดเข้ามา เหมือนกับว่า ผีต้องไปหาผีแน่ละ เทวดาต้องไปหาเทวดา เป็นลักษณะอย่างนั้น เพชรพลอย โอ้ ถ้าไปเห็นบ่อเขา เห็นไหมบ่อเพชร บ่อพลอย บ่ออัญมณี อุจจาระปัสสาวะเข้าไปกองกันไว้โอ้นี่คือขยะ ไปดูขยะเด้อขยะประเทศอินเดีย <laughs> อะไรที่ไม่ดีเขาเอาไปกองไว้ มันเป็นเอง เขาจะจัดเองโดยทำโอ้อันนี้ไม่ดีเว้ยมากองนี้ เขาแยก อืมอันนี้ดี ทำไมเป็นอย่างนั้น โดยธรรมชาติ นะโดยธรรมชาติงั้นพวกเราทั้งหลายพยายาม วันนี้เป็นวันครบรอบคุณแม่กี่รอบคุณแม่ กี่รอบเก้าสิบมันกี่รอบเก้ารอบมั้ง เจ็ดรอบเจ็ดรอบ เอารอบละสิบซะเก้ารอบซะ <laughs> เออเก้ารอบครบเก้าสิบ หลวงพ่อก็ตั้งใจสวดอย่างดี อำนวยอวยพรให้คุณแม่เด้อ อำนวยอวยพรให้คุณแม่ มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละมีสติมีปัญญาดีๆจิตใจดีๆปฏิบัติภาวนาก็ ให้รู้ธรรมเห็นธรรมได้ง่ายให้มันรู้ถึงมรรคถึงผลถึงนิพพานเร็วๆอย่ามาง่วนอยู่ในโลกอันนี้ในโลกสงสารอันนี้ มันไม่สิ้นสุดมันไม่สิ้นสุดสักที อันนี้ขอให้ปฏิบัติ ปฏิบัติได้เร็วรู้ได้เร็ว แค่นี้ว่า สุขา ทันทัญญาปฏิปทา ปฏิบัติง่ายรู้ง่าย เหมือน พระ ภากุละภิกขุ ภากุละภิกขุ นับตั้งแต่เกิดมา จนถึงวันละสังขารร้อยยี่สิบปี ไม่เคยได้แตะต้อง ยาแม้แต่น้อยเดียว ขนาดเท่าผลสมอก็ยังไม่เคยได้ทานได้ฉัน เป็นผู้ไม่มีโรค เกิดมาอายุเจ็ดขวบบวช เจ็ดวันบรรลุ อยู่สุขสบายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันสุดท้าย เวลาท่านจะละสังขารท่านก็บอกสงฆ์ด้วย <laughs> เออนี่คือเป็นคนพิเศษ เออเป็นคนพิเศษบอกว่าผมจะละสังขารแล้วนะผมจะนิพพานแล้วนะ อ้าวประชุมกันประชุมกันท่านก็นั่งว่างั้นเลย โอ้ทำไมมีอยู่หรือมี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 ด้วยบุญญาธิการของท่านแต่มันมีน้อย อืม มันมีน้อยแต่มีอยู่มีอยู่ เหมือนกับพระพุทธเจ้าบางองค์บางท่านท่านอายุยืนก็ยืนยืนจริงๆนะมีอยู่หรือมี เพราะท่านทำเอาไว้ท่านทำเอาไว้ เช่นเดียวกันเรากำลังสั่งสม ฉะนั้นโยมปาล์มก็ไม่ต้องไป คิดอะไรให้มากกับร่างกาย โอ้ยได้ปฏิบัติแล้วฟังธรรมหลวงพ่อแล้วได้เดินจงกรมได้ปฏิบัติได้ภาวนาอีกหลายคนเขากำลังเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอยู่นั่นเออไม่ได้ทำอะไรเลย เออไม่ได้ทำอะไร โอ้ชีวิตนี้มัน ไม่น่าไว้ใจ อย่าไปหลงไหลกับสังขารร่างกายอันนี้อย่าไปหลงไหลกับโลกเขา ต้องไปหลงรูปรสกลิ่นเสียงให้เราตั้งอกตั้งใจ ให้เข้าถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ได้ทุกคนทุกท่านเนอะเอาขออวยพร